สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว sks Racing อ่าตัวนี้นะครับ เวฟร้อย B หนึ่ง อ่าเป็นแคมลูกเดิมนะครับเบอร์หนึ่งนะครับนั่นเองนะฮะ อ่ะเรามาดูกันนะครับสำหรับค่าย sks นี่ กล่องนะครับในกล่องมี ฟองน้ำห่อหุ้ม แคมมาอย่างดีเลยนะครับเป็นแคมไล่เบานะครับดูได้เลยนะฮะ เป็นแคมไล่เบานะครับสำหรับเวฟร้อย ร้อยสิบตัวคาบูใส่ได้นะครับตัวนี้นะครับ อ่า เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ B หนึ่ง นั่นเองนะฮะ มีบูทแถมมาด้วยนะครับตัวนี้อ่าจัดสรรมาให้พร้อมเลยครับพร้อมใส่เลยนะฮะ นี่เห็นถามหากันเยอะเลยนะครับเอามารีวิวให้ดูเลยนะครับ อ่า B หนึ่ง B สอง B สาม นี่เวฟร้อย ร้อยสิบคาบูใส่ได้นะครับผมก็จะส่งให้กับน้องอนุชานะครับโอนเงินมาเรียบร้อยนี่นะครับผมแก่นสิงห์นะฮะอนุชาแก่นสิงห์นะฮะ หากพี่ๆน้องๆสนใจก็ทักทางเพจทางไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ